สวัสดีครับแฟนคลับ CryptoZyo ทุกท่านแล้วก็แฟนคลับ Zyo Books ทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มีคลิปว่างๆเนาะ เลยนั่ง ทำคลิปที่ ว่าด้วย คริปโตเคอเรนซีให้ท่านดูหน่อยนะครับว่า ช่วยกันดูครับชวนท่านดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับ ผมนี่เป็นแพลตฟอร์มของ Bitkub นะฮะ ก็ดูเลยเนาะ นี่เป็นกราฟของ Bitcoin ครับ Bitcoin เนี่ย เห็นไหมครับว่าชัดเจนนะว่ามันเป็นสัญญาณ Sign of Strength นะครับ Sign of Strength ก็นี่ฮะเป็นไอเดียของ Wyckoff นะครับเนี่ยฮะราคามันออกข้างมาแล้วมัน วิ่งขึ้นครับทะลุขึ้นเงี้ยฮะเห็นไหมครับทะลุขึ้นเงี้ย หรือเป็นลักษณะไหนตัวอย่างเนี่ยทะลุขึ้นได้ครับจากการ sideway นะลงหนักใช่ไหม sideway ทะลุขึ้นครับนะฮะนี่เป็นหลักการของ Wyckoff accumulation และมันมีการลักษณะของ sign of strength นะครับนี่ฮะนี่เป็นลักษณะนะครับทะลุขึ้นครับทะลุจากการที่มันสร้างฐานข้างล่างครับมันก็คล้ายกับ round bottom ครับพูดง่ายๆ round bottom นะครับ ซึ่งเห็นไหมครับตัวเนี้ย ไอตัว Bitcoin นะ ลงหนักครับออกข้างแล้วก็ ทะลุขึ้นครับซึ่งการทะลุขึ้นนั้นมันต้องข้ามกรอบนะครับกรอบสะสมนะครับกรอบสะสมนะครับเนี่ยก็คือระดับเนี้ยสูงสุดนะระดับนี้ครับ1322979นะครับทะลุได้ครับนะครับนี่ฮะลักษณะนะครับ ดูอีกทีนะครับทฤษฎีจะเป็นอย่างนี้ฮะนะครับ มันทะลุกรอบได้ครับกรอบไปได้ครับเนี่ยแล้วก็จากนั้นเนี่ยถ้าตามทฤษฎีนะมันจะมีการย่อลงมาครับย่อลงมา test ระดับ high นี่ก่อนแล้วค่อยไปต่อนะฮะตามทฤษฎีนะ ไม่รู้ว่ามันจะย่อหรือเปล่าหรือมันจะไปเลยก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยเห็นไหมครับกรอบสะสมอยู่นี้ฮะ ลากตามแนวนอนเลยนะ ทะลุได้แล้วมันจะลงมา test แล้วก็ไปต่อเงี้ย ตามทฤษฎีนะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะชัวร์แบบนี้หรือเปล่านะอาจจะไปเลยก็ได้อาจจะย่อก็ได้อาจจะจบรอบก็ได้ครับซึ่ง ทฤษฎีมันเป็นสิ่งที่เหมือนกับเป้านิ่งครับมันจบแหละ แต่ว่าของจริงอ่ะ มันเป็นยังเป็นเป้าเคลื่อนไหวครับมันมีโอกาสที่จะ จบรอบเลยคือร่วงหนักและจบเลยก็ได้อาจจะไปตามทฤษฎีอาจจะไปดิ่งอาจจะพุ่งขึ้นทะยานเลย ก็ได้หรืออาจจะ ย่อมา test ที่ระดับ high เดิมแล้วก็ไปจริงๆนะอันนี้เข้ามาแล้วก็ test นี่ไหมไม่ใช่เนาะยังนะครับยัง นี่เป็นส่วนของคริปโตเคอเรนซีส่วนใหญ่ครับซึ่งอย่างที่บอกไปคือถ้าบิตคอยน์มันทำแบบนี้นะครับหุ้นตัว ลูกน้องหนูเนี่ยจะตามไหมฮะ บิตคอยน์ผมเข้าแล้วครับผมเข้าประมาณโซนประมาณน่าจะประมาณโซนเนี้ยแท่งนี้ครับแท่งนี้ Ethereum ผมก็มีครับผมเข้าประมาณแท่งนี้ครับแท่งนี้ นะครับมันทำอะไรไหมครับ double bottom ครับนี่ฮะนะครับ จริงๆตัว Wyckoff Accumulation เนี่ยเราสามารถมองได้หลาย pattern ครับ อาจจะมองเป็น pattern ใหญ่แบบ accumulation ก็ได้แล้วเรามองเป็น double bottom ก็ได้นะครับหรือจะมองเป็นบางคนอาจจะมองเป็น ลักษณะของอะไรนะ UNR ก็ได้พวกนี้ มันจะมีหลายคุณลอง search ดูแล้วกันครับพวกนี้มีนะฮะ เนี่ยนะครับตัวนี้ก็ มองเป็น double bottom ก็ได้ครับข้ามได้ก็ซื้อครับผมซื้อประมาณแท่งน่าจะเป็นแท่ง เอ้ยจริงๆอ่ะจริงๆผมซื้อแท่งนี้แล้วก็ผมขายไปครับแล้วก็ย้อนมาใหม่ประมาณแท่งนี้ผมเข้าใหม่ครับอันนี้นะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะ Bitcoin ครับว้าววิ่งดีเลยครับนี่ครับ พุ่งเลยครับนะฮะ XRP ก็เช่นกันครับค่อยๆฟื้นว่าแต่ Bitcoin ครับวิ่งดีเว้ย ผมมีอยู่ใน Bitkub นะเพราะว่าเขาแจกครับ33น่าจะ33เหรียญนะครับก็ กำไรแล้วครับกำไรดีเลยของฟรีเนาะก็กำไรแล้วนะฮะ ใครซื้อระดับนี้ก็สุดยอดแล้วนะถ้าคุณเข้าใจตัว accumulation นะถ้าใครตามคลิปผมนะรับรองน่าจะได้ของดีนะ XRP ผมก็เพิ่งเข้าครับก็ ยังคงลูกผีลูกคนเพราะว่า เวลาเขาขายเขาจะขายแพงกว่าราคาในกระดานนะครับ Litecoin ผมก็มีเช่นกันใช่ไหมครับมันฟื้นตามนะครับแต่ว่าตัวฟื้นดีน่าจะเป็นตัว Ethereum เนาะแล้วก็ Bitcoin ครับไอ้ Bitkub Coin ครับ Bitkub Coin นี่ไปแล้วครับโอ้โห มันก็เป็นอะไรที่ ผวนจาก Bitkub เนาะ Bitkub Coin Bitcoin ครับ <laughs> เจ๋งดีตั้งชื่อเจ๋งดีเลย ต่อมา Litecoin ครับ Litecoin Cash ผมก็มีครับก็มี ผมแย่ซื้อนะผมแย่ซื้อ ไม่ได้ซื้อแบบเอารวยหรอกผมเองก็ไม่ค่อยแน่ใจพวกนี้สักเท่าไหร่นะ Binance ก็มีเช่นกันผมก็มีครับเข้าเนี่ยเห็นไหมครับมันก็ ข้ามได้ครับข้ามกรอบ คือมองล่าสุดก็เป็น double bottom ครับนะครับก็ข้ามได้ก็แย่ไปฮะ Celer ก็ข้ามได้เช่นกันครับนะฮะสวยนะสวยเว้ย Celer สวยนะครับ ผมชอบนี่คือมันย่อลงมาแล้วมันดีดกลับก่อน Bitkub นะเห็นไหมครับบิตคอยเนี่ย บิตคอยมันเพิ่งดีดที่นะแต่ว่าตัว Stellar เนี่ยมันดีดนำมาแล้วมันก็ออกข้างรอแล้วก็พุ่งครับนะครับ สวยครับนี่สวยเลยข้ามได้ ผมมีเตือนนะแต่ผมไม่ได้เข้าครับ Cardano ก็เช่นกันครับวิ่งตามครับ Bitcoin SV เนี่ย ทำไมเหมือนจะวิ่งตามเช่นกันครับแต่โดนเทขายครับ volume มาเนี่ยน่าสนใจนะเนี่ย OneCoin ก็เช่นกันครับขึ้นตามนะฮะ OmiseGO เช่นกันครับ Skilla ก็เช่นกันอะไรนะ Zilliqa นะครับ Theta Network เนี่ยเห็นไหมครับจะขึ้นตามครับ Civic เช่นกันครับ มันขึ้นนำนะขึ้นนำแล้วก็ ออกข้างแล้วเนี่ยแบบนี้สะสมเนี่ยน่าสนใจถ้าข้ามไม่ได้ก็น่าสนใจนะครับ Chainlink Chainlink สวยครับ ผมมีครับตัวนี้มีผมเข้าประมาณแท่งน่าจะเป็นแท่งนี้ หรือไม่ก็แท่งนี้แหละไม่แน่ใจนะ iOS ข้ามได้เช่นกันเห็นไหมครับ มันจะเป็นถ้าดูให้ดีนะก็เป็น double bottom ครับเนี่ย ข้ามได้ก็ตรงนี้ Ox ก็เช่นกันกับฟื้นตามแต่ว่ายังไม่ข้าม double bottom นะครับ ก็ประมาณนี้ข้ามได้นะ Kyber Network ยังไม่ข้ามกรอบสะสมฮะ Raiden ขึ้นมาแล้วก็ สะสมครับ Arc Block Volume เข้าครับ แต่ก็ยังไม่สามารถทะลุกรอบได้นะครับ Decentraland ผมก็แอบเข้านะครับ แต่ว่าไม่ยอมไปเลย ผมเห็นไหมนะฮะ เห็นมันขึ้นมาแล้วมันย่อแล้วมันกลับขึ้นไปแล้วมันก็มีการออกข้างเนี่ย ผมคาดหวังว่าคือมองในมุมของ relative strength เนี่ยมันยืนดีนะ แต่ประเด็นคือไม่ยอมไปเว้ย โมเมนตัมไม่แรงเท่ากับตัวอื่นนะ ก็เป็นการคิดผิดนะ ซิกก็ไม่ไปไหนฮะ เจฟินคอยดีดไหมยังไม่ดีเลยครับเจฟินคอย นี่เป็นลักษณะคล้ายกับ invert head shoulder นะครับ ถ้าข้ามไม่ได้ก็ น่าสนใจนะ ตัวนี้น่าจะปั่นนะตัวส่งนะ ถ้ามีโอกาสนะ <laughs> หรืออันนี้ผมเดานะ จากอดีตนะจากอดีตนะ เดี๋ยวท่านจะเข้าใจผิดนะเนี่ยมันลักษณะนี้ เนี่ยนะ แต่ไม่รู้ว่าทำเหมือนเดิมหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะครับ Everex ก็ ฟื้นได้ดีครับ volume มาแล้ว volume มาเนี่ย Powerless โอ้เจ๋งขึ้นไปแล้วพักตัวครับตัวนี้เจ๋งเลยเว้ย โอ้โห ดีมากนะครับ Dogecoin เป็นไง หุ้นใน ดวงใจของเด็กรุ่นใหม่ครับ ไม่ไปไหนฮะ เหรียญในดวงใจนะ เหรียญในดวงใจ DAI Stable ก็ไม่มีอะไรครับ USD ล่ะ ก็ไม่มีอะไรครับ นี่เป็น Stable มักจะไม่เป็นไรครับ มักจะไม่ค่อยวิ่งตามไม่สนใจ Basic Attention ครับ ผมเข้าแท่งนี้ฮะ แล้วก็โดนเขย่าผมขายทิ้งครับ จากนั้นก็วิ่งต่อครับโอ้เสียดายมากตัวนี้ผมชอบตัวนี้ แบตนะฮะ Maker Maker ก็เริ่มปริมๆนะครับ ใกล้ทะลุแล้วครับ Maker ผมก็มีนะ ผมเข้าแท่งเนี้ย ผมซื้อที่ etoro นะครับ อยากจะลองปั้นพอร์ตด้วยคริปโตเคอเรนซีดูนะครับ <laughs> หลังจากที่หุ้นไม่ค่อย work เนี่ย <laughs> EGIN ก็ยังไม่ไปไหนนะครับ Band Protocol ก็เนี่ยฮะ กำลังจะทะลุครับ Compound ก็เนี่ย ผมแย่เหมือนกันนะ ผมมองว่ามันนี่ก็ดีนะ ขึ้นดีแล้วมันย่อนี่ผมว่าถ้าทะลุนี่ได้ ก็น่าจะดีผมเลยแย่ไปก่อนครับ คือด้วยความที่ etoro เขามีการเสนอขายที่แพงไง ผมเลยคิดว่าดักก่อนดีกว่ากลายว่าไม่ทันหมายความว่าดักไปแล้วไม่ไปไม่วิ่งฮะเสียดายทรงสวยนะตัวนี้นะเนี่ย cup handle นะครับ ถ้าทะลุได้นี่นะฮะน่าสนุกตัวนี้นะ คาดหวังนะคาดหวัง ตัว กุสมาไม่ยอมไปไหนเลยกุสมา Polkadot ดีดดีเว้ยนี่ฮะ ทะลุแล้วครับ double bottom ครับทะลุได้แล้วครับ เนียเป็นไง เนียก็ทะลุได้แล้วครับ Secret Network เริ่มมาแล้วครับ Golem มาขึ้นดีครับหลังจากเทขายมาแล้วฟื้นมาเนี่ยดีนะเนี่ยนี่เป็นกรอบของมันนะครับ ยังไม่ข้ามเลยครับกรอบมันเนี่ยYFI ครับยังไม่ค่อยมีแรงครับ Uniswap เกือบแล้วครับ เกือบทะลุ double bottom แล้วครับ AAV ล่ะไปครับตัวนี้น่าจะไปได้เว้ย AAV ผมมีเช่นกันครับ ผมเข้ามาแท่งนี้แหละยังดอยอยู่นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปคือetoro มันเสนอขายแพงครับ ผมเลยซื้อดักไปก่อนครับ ก็เป็นอะไรที่ต้องรอให้มันไปถึงทุนนะฮะ Alpha Network ก็อยากจะขึ้นนะฮะ Balancer ก็อยากจะขึ้นเช่นกันนะ ยังไม่ค่อยมีแรงเพราะว่ากรอบสะสมอยู่สูงเหลือเกินนะฮะ Curve DAO ครับ Curve DAO ล่ะ Curve DAO Token ครับ อันนี้ก็เฮ้ยโอเคนะครับแบบนี้นะ ออกทรง 1212 นะครับ ถ้าข้ามได้น่าจะซิ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจตามหลักทฤษฎีนะ นี่เป็นทั้งหมดนะครับสำหรับตัว กราฟนะครับ กราฟบิตคอยน์คริปโตนะครับ ก็กำลังวิ่งขึ้นนะครับ ดูเป็นลักษณะของ Sign of Strength นะครับสำหรับใครที่ยังติดดอยอยู่ก็ยังพอมีความหวังนะ เพียงแต่ว่าอย่าดอยสูงแล้วกัน เพราะว่าโอ้โหสมมุตินะคุณติดลบ 50%เนี่ย ราคาจากนี้ไปมันต้องวิ่ง 100%จะถึงนะครับ ซึ่งผมว่าค่อนข้างจะยากนะ นี่เป็นไม่เป็นไรอาจจะเป็นไปก็ได้ครับ เพราะว่ามองในแง่ดีนะ คืออะไรก็ตามที่มันต้องมา มันต้องเกิดอะเด็กจะเกิดมันต้องเกิดนะครับนะ <laughs> มันอาจจะไปถึงก็ได้แล้วทำนิวไฮก็ได้นะครับ ก็คาดหวังแง่ดีอย่างนั้นไปนะครับ แต่ว่าถ้าใครก็ตามที่ซื้อจังหวะนี้ได้นะผมว่าโอกาสที่คุณจะสามารถทนรวยได้นาน น่าจะมีนะครับ ถ้าเด็กมันจะเกิดนะครับ <laughs> ถ้าเด็กมันจะเกิดนะครับ ก็เป็นกำลังใจทุกท่านนะครับ เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ